มาที่เรื่องของสัปเหร่ออ่างทองค่ะนายสนม
โอ้โฮ
ในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญมันเป็นประเด็นอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ยไปร้องเรียน
ดังมาก ครับ ใช่ อืม
กับตำรวจสอบสวนกลางให้ช่วยดำเนินการหน่อยเพราะว่าหลงเชื่อจากการที่ได้เห็นการอวดอ้างสรรพคุณต่างๆว่าสัปเหร่อคนนี้สามารถช่วยถอนมนต์ดำคุณไสยอะไรได้
ครับ อืม
แต่พอไปหาจริงๆแล้วตัวเองกลับถูกกระทำอนาจารถูกละเมิดทางเพศนะคะแล้วตอนนี้เรื่องมันก็เลยเถิดยาวไปจนถึงถึงขั้นที่ว่าไปขุดสุสาน
ใช่ อืม
ฝัง
ผีตายท้องกลม
ทารก
เออ
ที่ผ่าออกมาจากครรภ์ของคุณแม่ที่เสียชีวิตอะสำนวนไทยก็คือบอกว่าที่ตายทั้งกลม
ครับ ครับ ครับ
เสียชีวิตแล้วแล้วให้สัปเหร่อมาผ่าอีกทีตามความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยว่าไม่ไม่ให้เฮี้ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ มันก็เลยเลยเถิดไปใหญ่นะ
ใช่ใช่ใช่แล้วขุดขึ้นมาแล้วปรากฏว่าสุสานที่ว่าอยู่ที่วัดสิงห์นะคะ
อืม
ตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ครับ
แล้วพอขุดเนี่ยเจอโครงกระดูกเด็กทารกสองโครงแล้ว
อืม
นี่นะคะที่เป็นข่าวมานะ
ครับ ครับ
แล้วตัวของนายสนม
อืม
ก็หายไปเลย
ครับ
ติดต่อไม่ได้เหลือแต่เมียเมียก็บอกว่าติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
อ้าว เป็นผัวเมียกันนะ
โอ้ ใช่
เออ
แล้วยังไงดีเรื่องนี้มันจะไปยังไงต่อนอกจากผู้เสียหายแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นลูกศิษย์เหรอ
ใช่
เป็นบรรดาคนที่เชื่อถือก็ยังให้ความยึดมั่นกับนายสนมคนนี้อยู่
เออ ยังมั่นใจว่าสิ่งที่อาจารย์ทำนั้นมัน มันคือเคล็ดวิชา มันคือสิ่งที่มัน
เออ
มัน มันทำได้จริง ๆ
ขลังจริงศักดิ์สิทธิ์จริงอะไรอย่างเงี้ย
ขลังจริง เออ ครับ
เราเราก็ไม่ค่อยจะเชี่ยวชาญทางนี้เราไปขอข้อมูลจากอาจารย์เบียร์ดีกว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมคุณณัฐพลบุญสานะคะ
ครับ เออ ครับ
อาจารย์เบียร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์เบียร์ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เบียร์เป็นยังไงบ้างฮะ เรื่องของสัปเหร่อที่เขาไปขุดศพแล้วเราเจอกันตอนนี้เนี่ย เออ แล้วเขาอืม
ก็
ครับ
อาจารย์ดูแล้วมันจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไร
ครับ
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาว่าตามข่าวก็คือเรื่องของพิธีกรรมอะไรต่างๆการไปแก้กรรมไปลงเสน่ห์น้ำเมตตา
อือฮึ
อืม
กุมารทองกุมารทองอะไรก็แล้วแต่อาจารย์เคยสอนมาตลอดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระ
ครับ
สุดท้ายแล้วพอเวลามาเจอการล่วงละเมิดการมีผู้เสียหายการการไปทำพิธีกรรมในความเชื่อศาสตร์ต่างๆศาสตร์แบบนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าไสยศาสตร์เป็น
ค่ะ
อืม
ศาสตร์แห่งการหลับไหลไม่ใช่ศาสตร์แห่งการตื่นรู้
อืม
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราก็โดนหลอกเอาพวกเนี้ยไปโดนหลอกกันจริงๆในเหตุการณ์เนี้ยมีคนใกล้ตัวอาจารย์เนี่ยเขาเคยไปทำเรื่องนี้แล้วอาจารย์เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวด้วย
ครับ อุ๊ย เออ
ค่ะ
แล้วเขาก็พยายามบอกว่าเนี่ยอาจารย์มีวิธีในการเปิดโปงเรื่องนี้ไหมแต่ว่าอาจารย์ไม่ยุ่งดีกว่าเดี๋ยววันหนึ่งถ้าการกระทำของเขามันเลวมันชั่วเดี๋ยวมันจะมีผู้เสียหายออกมาร้องเรียนเองเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
เนี่ยมันเกิดจากคนไทยไปหลงผิดไปหลงเชื่อไปไปกระทำพิธีกรรมแล้วเชื่อว่าพิธีกรรมเหล่านี้จะสามารถแก้ไขชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมจะเฮง
อืม
อืม
จะปังงานจะดีเงินจะเดินเสน่ห์เลขยันจะเข้าหาชีวิตตัวเองเนี่ยมันเป็นความเพ้อเจ้อไร้สาระของคนที่มีความเชื่อแล้วเวลาหน้าอาจารย์ผู้ก็ชอบด่าอาจารย์ว่าก็เขาสบายใจก็ปล่อยเขาทำไปสิจะไปยุ่งสารแหน่อะไรกับเขา
ครับ
ก็นี่ไงสุดท้ายแล้วก็ต้องมานั่งสารแหน่ตอบคำถามกับเรื่องปัญญาอ่อนพวกนี้อยู่ดี
อืม
อืม
อืม นะครับ
คือมันจะต้องมีกลุ่มคนที่ จิตใจอ่อนไหวถูกไหมคะอาจารย์ต้องการหาที่ยึดเหนี่ยว
มันอ่อนไหวได้แต่ต้องไม่ปัญญาอ่อนสิคนเราเวลาจะอ่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ต้องประกอบด้วยปัญญาเราทุกคนมีการศึกษาเล่าเรียนไม่ว่าจะศึกษาในระบบการศึกษาของประเทศชาติบ้านเมืองหรือศึกษาจากสังคมหรือศึกษาจากการใช้ชีวิตตามความเป็นจริงของตัวเราเองดังนั้นเราทุกคนล้วนแล้วแต่มีปัญญาเราต้องไม่ปัญญาอ่อนไปตามสังคมโลกที่มันไปตามกระแสแห่งความเชื่อเราจะอ่อนแอแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเราต้องประกอบด้วยสติเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วทุกคนเนี่ยถ้าเราเกิดขาดสติขึ้นมาแม้แต่เพียงประเด็นเดียวเราก็จะไหลไปตามพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาคำถามมันทำได้จริงไหมล่ะ
อืม
อืม
ใจเราบอกว่าเราอ่อนไหวเราต้องหาที่พึ่งแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าหาที่พึ่งผิดอย่าหาที่พึ่งที่ไม่ประเสริฐแต่ที่พึ่งอันประเสริฐที่พึ่งอันเกษมคืออะไรพึ่งหลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้า
เออ ครับ
พึ่งตัวเองหรือพึ่งตนพึ่งธรรมเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หลักธรรมคำสอน
อืม ครับ
อ้างตัวเองเป็นคนพุทธแต่ทำสารพัดพิธีเต็มไปหมดสุดท้ายเราก็โดนหลอกโดนล่วง
อืม
ค่ะ
ละเมิดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราพยายามมาตั้งสติกันแล้วคนไทยพุทธเราต้องมีสติเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่ระลึกนึกถึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวแก่ใจคือหลักธรรมคำสอนของพระองค์เป็นที่ตั้ง
อืม
ค่ะ
อืมครับอาจารย์ครับคือปีเนี้ยสองพันยี่สิบหก แล้วแต่หลายคนก็ยังเชื่อเรื่องของการนำศพเด็กทารกต่างๆมาทำพิธีกรรมเนี่ยฮะอาจารย์คือมันมันยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่เนี่ยแหละ หลายคนก็ก็กังวลไงฮะว่ามันอาจจะแบบ นำไปสู่การถูกหลอกหนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปได้อะอาจารย์อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงฮะ
เนี่ยมันต้องเวลามันแก้มันต้องแก้ที่ต้นเหตุสิ มันก็ปล่อยให้มีพิธีกรรมเหล่านี้กันเต็มไปหมดวัดก็มีกุมารทองบ้านคนก็มีกุมารทองแต่ละคนก็เชื่อพิธีกรรมกุมารทองถ้าอีกุมารทองมันมีจริงๆอาจารย์จะต้องซื้อน้ำแดงมาไหว้มาทำไมวะมันสิต้องไปซื้อน้ำแดงมาให้อาจารย์ถูกต้องหรือเปล่ามันเป็นเด็กตัวนิดเดียวแล้วเนี่ยอย่างกรณีที่เขาทำพิธีกรรมเอาเด็กทารกที่ยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำหนังสือก็ไม่เคยเรียนเอาไปฝังดินอย่างเงี้ยคำถามคือมันไปหาเงินได้ยังไงไอ้แดงไปหาเงินให้พ่อหน่อยลูกตัวมันเองไม่เคยเข้าระบบการศึกษาเงินทองก็ไม่เคยหาเลี้ยงกิน
อืม อืม ครับ เออ ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ อืม
นมมันยังไม่เคยได้กินสักหยดด้วยซ้ำมันเอาจากไหนมาทำพิธีกรรมไปหาเงินหาทองให้กับชาวบ้านได้เอ้า
อืม
ค่ะ
มันต้องกลับมาดูตามความเป็นจริงนึกออกป่ะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วความเชื่อพวกนี้มันเพ้อเจ้อ
เออ
ครับ
เราคนไทยเนี่ยควรต้องตั้งปัญญาตั้งสติอาจารย์ไม่เห็นอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์มันจะบูชากุมารทองแล้วมันจะมีเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
กุมารทองที่ไหนบริหารประเทศชาติบ้านเมืองได้เกิดมาไม่เคยเจอถ้ามันเก่งฉกาจฉกรรจ์ขนาดนั้นอัญเชิญกุมารเข้าสภาเลยแล้วไปนั่งบริหารประเทศเลยจบง่ายกว่าเพราะฉะนั้นคนไทยเราต้องมีสติอาจารย์เนี่ยออกมาเตือนสังคมหลายครั้งว่าพิธีกรรมเหล่านี้สุดท้ายแล้วมันเดินสู่การหลอกลวงมันเดินสู่การหาเงินหาทองมันเดินสู่การล่วงละเมิดหลายต่อหลายครั้งก็มาจบที่รายการข่าวรายการทีวี
อืม <chuckles> ครับ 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 เออ ครับ
ทุกทีเลยเพราะฉะนั้นเราเตือนกันไม่รู้จะเป็นไงแต่สุดท้ายบอกอ๋อก็อันนี้มันไม่ของจริงไงเรานี่เจอของจริงกว่าเดี๋ยวชวนกันไปเดี๋ยวชวนกันไปสุดท้ายมันก็ไปด่าที่ใหม่ว่าไอ้ที่ใหม่ก็ไม่ใช่ของจริง
ค่ะ อ
ครับ
เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะอะไรสุดท้ายมันต้องกลับมามีสติว่า
า
ชีวิตเราเดินบนการกระทำทางกายอันสุจริตวาจาอันสุจริตและใจอันสุจริตจะกระทำอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับการดลบันดาลของสิ่งใด
อืม ครับ อืม
อาจารย์คะแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ย สถานที่ประกอบพิธีค่ะหรือจุด <laughs> บูชาอย่างเงี้ยอยู่ในวัดเลยอะค่ะมันก็เลยพาให้แบบคล้อยตามง่ายหรือเปล่ามันมีปัญหาเรื่องของสถานที่ด้วยว่าเออวัดก็อนุญาตหรือบางวัดเนี่ยเข้าไปเนี่ยไม่ได้มีแต่พระพุทธรูป
ใช่ เออ ครับ
แต่ว่ามีสารพัดรูปปั้นสารพัดความเชื่อแบบสั่งสมรวมกัน
เออ
ก็เนี่ยวัดก็ไม่ตื่นเนี่ยประเด็นวัดก็ยังหลับอยู่เหมือนกันวัดเป็นสถานที่ตื่นเป็นสถานที่ในการศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่าเดินเปิดโอกาสให้ไปทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชากุมารทองปลุกเสกกุมารทองเชื่อเรื่องการอ้อนวอนร้องขอรอคอยผลดลบันดาลสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทั้งทั้งที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธปฏิเสธความเชื่อเหล่านี้ทั้งหมด
ครับ ครับ
แล้วพระภิกษุเนี่ยเป็นสมณะสักยปุตยะเป็นบุตรในสมณะในศากยตระกูลเป็นบุตรที่เกิดจากปราชญ์หรือเกิดจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบุตรที่เกิดโดยธรรม
อืม ครับ ครับ ครับ
แต่ดันไปเอาความเขาเรียกว่าวัตโกโตหละมงคลไปเอามงคลของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นมาเป็นมงคลในพุทธศาสนาทั้งทั้งที่ไม่ใช่มงคลในศาสนาเราและไม่เป็นมงคลที่พึ่งพาอาศัยได้ด้วย เพราะฉะนั้นวัดก็ต้องตื่นมีสติสัมปชัญญะสำนักพุทธศาสนาหรือ กรมกองศาสนาอะไรควรเข้าไปดูแลเรื่องนี้มากขึ้นเพื่ออะไร
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะจัดการจะก็เห็นแล้วว่ามหาเถรสมาคมมีการที่กระตุกกระตุกสังกระตุกสังคมมากขึ้นกระตุกมหาเถรสมาคมมากขึ้นมีการรับนโยบายจากสมเด็จพระสังฆราชมาว่าวัดเนี่ยต้องไม่มีการปลุกเสกต้องไม่มีการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรพวกนี้ไม่งั้นจะผิดกฎทั้งกฎมหาเถระด้วยและกฎพระวินัยด้วยเพราะฉะนั้นวัดเองวัดไหนที่ทำก็ต้องจัดการให้เต็มที่ดึงเอาความเชื่อความเห็นผิดเหล่านี้ออกจากวัดวาอารามเหล่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
นั้นเพราะวัดเป็นที่พึ่งในจิตใจของคน
ครับ
คนก็คิดว่าอะไรที่วัดทำเท่ากับถูกต้องทั้งหมด
อืม ครับ
ดังนั้นคนพุทธเราต้องประกอบด้วยปัญญาเราต้องมีหลักธรรมคำสอนเป็นเครื่องป้องกันใจตัวเองแล้วเราต้องดูด้วยว่าความเชื่อเหล่านั้นมันสอดรับไม่ขัดแย้งกับหลักคำสอนพระเจ้าหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าเข้ากันได้เราถึงไปปฏิบัติตามแต่ถ้าเราดูแล้วว่ามันขัดแย้งมันไม่เป็นเหตุเป็นผลไม่เป็นไปตามหลักการที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เราไม่ควรจะไปปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หลักการตามคำสอนนั้น
อืม
ค่ะอาจารย์แต่ว่าถ้าจะบอกให้สำนักพุทธเข้ามาดำเนินการบางทีก็ยากไหมคะเพราะว่าวัดใหญ่ๆดังๆหลายที่เนาะก็มีกิจกรรมอย่างที่ว่าเนี่ยจริงๆ
อืม อืม ครับ
หน้านาทองเจิมสะเดาะเคราะห์ต่างๆแล้ว พระชั้นผู้ใหญ่ในวัดก็เป็นระดับเจ้าคณะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มันก็เลยจะจัดการยากไหมคะ
อืม
ก็เนี่ยมันอารุ่มอร่วยกันนะมันไม่ปฏิบัติไปตามความเป็นจริง
ครับ
ถูกก็ต้องว่ากันไปตามถูกผิดก็ก็ต้องว่ากันไปตามผิดเราจะมายึดมั่นถือมั่นเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาผลประโยชน์ขององค์กรส่วนรวมของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ได้มันต้องเอาประโยชน์ของธรรมวินัยเป็นที่ตั้งดังนั้นพระรักษาพระวินัยเป็นที่ตั้ง
อืม ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าใครหรือคณะเจ้าปกครองต้องยึดพระวินัยในเมื่อพระวินัยบอกว่าไม่ได้ก็ต้องบอกว่าได้ต้องยึดโยงตามความเป็นจริงดิไหนๆจะเข้ามารับเงินเดือนแล้วไหนๆจะเข้ามาสร้างเหตุสร้างปัจจัยก็ต้องทำให้เต็มที่จะมาบอกว่าเกรงใจเจ้าคณะปกครองเกรงใจคนนั้นคนนี้แต่ไม่เกรงใจพระพุทธเจ้าเหรอคำถาม
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็สุดท้ายแล้ว
อืม
อืม
ก็ปล่อยพิธีกรรมเหล่านี้เข้ามาวุ่นวายในวัดวาอารามเข้ามาสร้างความเชื่อผิดความเห็นผิดโง่งมงายไร้สาระให้เกิดขึ้นในสังคมจนต้องเกิดการร้องเรียนจนต้องเกิดการกระทำผิดกฎหมายจัดการศพไม่ถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมายที่ถูกต้องแล้วสุดท้ายก็มาเป็นข่าวมาเป็นอะไรกันมาร้องเรียนมาร้องแหลกกระเจิงกัน
ค่ะ
อืม
เนี่ยแล้วสิ่งที่อาจารย์พูดทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรผิดเลยทุกอย่างมันก็เข้ากรอบเข้าลูกเข้ารอยแล้วอาจารย์ก็พยายามทำให้คนตื่นรู้ตื่นตัวแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะมีไอ้กลุ่มคนเหล่านี้
เออ
พยายามเข้ามาสร้างความเชื่อผิดความเห็นผิดที่ทำให้คนเนี่ยไม่ตื่นรู้ตื่นตัวเพราะฉะนั้นเราคนพุทธถ้าแก้อะไรไม่ได้แก้สำนักพุทธก็ไม่ได้จะไปบอกให้มหาเถรสมาคมช่วยจัดการดูแลก็ไม่ได้
อืม อืม อืม
งั้นเราก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลซึ่งกันและกันด้วยการอะไรเลิกปัญญาอ่อนจากที่ตัวเราเป็นคนแรกเลยแล้วก็ช่วยกันบอกคนในครอบครัวตัวเองเนี่ยว่าไอ้พิธีกรรมเหล่านี้มันไม่ดีช่วยกันบอกปากต่อปาก
อืม โอ้โฮ เออ ครับ เออ
คำสอนพระเจ้าในสมัยก่อนเขาสอนกันเนี่ยเรียกว่ามุขปาฐะ
ครับ
ถ่ายทอดทางปากบอกสอนต่อรุ่นสู่รุ่นเราก็ต้องสอนรุ่นสอนรุ่นต่อลูกหลานเราให้มีปัญญาในการยึดโยงตามหลักคำสอนทุกอย่างต้องอยู่บนเหตุผลไม่ใช่อยู่บนความเชื่อเราอ้างคำว่าสบายใจใช้ไม่ได้
อืม ครับ อืม คือทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่เกิดเรื่องวันนี้ หรือว่าครั้งที่ผ่านมาที่มีผู้วิเศษต่างๆนานาเนี่ยพิธีกรรมแปลกๆแบบนี้ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นคือมันจบลงนะ ถ้าเรามีสติจัดการมันก่อน ถูกต้องไหมอาจารย์เบียร์ที่พูดมาสักครู่ฮะ
ถูกต้องสติกับปัญญาเป็นของคู่กันถ้าเรามีสติปัญญามันจะเกิดลองมีสติใคร่ครวญดูสิศพเด็กตัวหนึ่งเนี่ยคนคนหนึ่งที่ตายไปแล้วเด็กเนี่ยยังไม่มีโอกาสลืมตาดูโลกด้วยซ้ำ
เออ ครับ ครับ
คำถามคือจะส่งผลดีหรือส่งผลร้ายกับชีวิตเราได้ยังไง
ครับ
เนี่ยลองตั้งคำถามกับตัวเองการไปไหว้อ้อนวอนร้องขอรอคอยผลดลบันดาลมันจะดลบันดาลให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้ยังไงถ้าสามารถทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้เราจะมานั่งเรียนหนังสือกันเพื่ออะไรเราจะมานั่งทำงานกันเพื่ออะไรเราจะเสียเงินเสียทองในการลงเรียนคอร์สต่างๆเพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาของตัวเองในการไปทำสัมมาอาชีพไปเพื่ออะไร
ครับ อืม ครับ
สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันช่วยไม่ได้แต่มันเป็นเพียงความเชื่อแต่
ค่ะ
อืม
ความเชื่อก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงถ้าไม่อยู่บนพื้นฐานความจริงสอดไม่สอดรับแถมขัดแย้งกับการใช้ชีวิตประจำวันจริงๆในชีวิตของเราเราควรควรเลิกเชื่อในความเชื่อเหล่านั้นเสีย
ค่ะ
อืม ครับ อาจารย์มองว่าผู้วิเศษในบ้านเราเนี่ย
อา
มันยังมีอีกเยอะไหมฮะที่เป็นแบบเนี้ย
โอ้ยกำจัดเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกขนาดอาจารย์พูดมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีมาเป็นปีๆแล้วมันจะหมดไปเมื่อไหร่ถ้ามันยังมีคนเพ้อเจ้อมีคนไร้สาระโง่งมงายกับสิ่งเหล่านี้
<chuckles> ครับ อา ครับ อืม
แบบไม่ตื่นรู้ไม่เข้าใจไม่อยู่บนหลักเหตุผลเอาอาศัยความเชื่ออาศัยความสบายใจ
ครับ
มีความทุกข์เข้าจู่โจมก็ไปหาที่พึ่งผิดในสิ่งเหล่านี้ก็จะยังมีคนที่เป็นมิจฉาชีพแบบนี้ผุดเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ค่ะ
มันก็จะมาจบลงที่โต๊ะข่าวแบบนี้เรื่อยๆ
เออ
ไม่มีวันหมดพิธีกรก็จะต้องทำข่าวแบบนี้ไม่มีวันจบหรอกตั้งแต่วันนี้สาวๆจะวันแก่หรือวันเกษียณอายุในพิธีกรก็ยังมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำข่าวเรื่องแบบนี้ต่อไปถ้ายังไม่ทุกคนในสังคมเราไม่ขวนขวายในการช่วยกันกำจัดความเชื่อพวกนี้ออกเลิกไปทำพิธีกรรมเลิกไปเชื่อในความเห็นผิดกลับมาอยู่ในความเห็นถูกต้องกลับมาอยู่ในบริบทของการทำมาหาเลี้ยงชีพว่าทุกอย่างอยู่ที่เราอยู่
ครับ ครับ อา ครับ ครับ
ค่ะ
ที่การกระทำของเราและอยู่ที่หลักคุณธรรมจริยธรรมนำหน้าในการใช้ชีวิตแค่นี้มี
ครับ
ค่ะ
ความสุขแล้ว
ครับครับ
อืม อาจารย์ขอถามในมุมของความเชื่ออย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่า อ่า อันเนี้ยที่เราขอสัมภาษณ์อาจารย์ก็มาจากกรณีของสัปเหร่อที่ชื่อนายสนมที่อ่างทองไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
เอ่อ ลูกศิษย์เขาบอกอย่างนี้บอกว่าที่ ที่ทำให้มีคนเข้าหานายสนมคนนี้เยอะมาก
อืม
เพราะว่าวัดส่วนใหญ่อะไม่รับเผาศพหญิงตั้งครรภ์
อืม
ก็เลยจะต้องมาพึ่งพาสัปเหร่อที่ผ่าท้อง
ครับ
แล้วแยกร่างทารกออกมาเออเขาบอกว่าแต่ไอ้เรื่องพิธีต่างๆ
แม่กับลูกอา
อันเนี้ยเขาไม่รู้
ครับ
ก็เลยงงอย่างนี้ค่ะอาจารย์ ถ้าไม่พูดถึงความเชื่อในมุมที่ว่าเอาศพเด็กไปทำพิธีอะไรต่างๆอะนะ
ที่คนเราเชื่อมาตั้งแต่โบราณอะ
อ่า ไป ไปแบบเป็นกุมารอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากรณีของครอบครัวที่
ครับ ครับ
มีคุณแม่ตั้งครรภ์ตายทั้งกลมอย่างนี้
เออ
มันต้องไปทำพิธีอย่างนี้เหรออาจารย์ แล้ววัดก็ไม่รับเผาจริงเหรอคะ
จริงๆมันไม่ต้องทำพิธีอะไรเลยการตายทั้งกลมเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยเป็นเป็นความเชื่อประเพณีไทยที่ทำกันตามๆกันมาด้วยความกลัวไงของใสคงจะดูไม่น่าพระโขนงเยอะไปหน่อยก็เลยเป็นเหตุกลัวว่าเดี๋ยวไปผ่าเอาลูกเด็กออกมาเดี๋ยวผีก็จะมาหักคอจะมาหลอกวิญญาณเด็กจะตามหลอกหลอนก็เลยไม่มีใครกล้าทำเพราะว่าเขาเชื่อว่าผีตายท้องกลมมันเฮี้ยนแต่ความเป็นจริงฝรั่งก็มีผีตายท้องกลม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ครับ
แต่ไม่เห็นฝรั่งก็จะต้องทำพิธีกรรมอะไรเขาก็ยัดเข้าเตาเผาเก็บกระดูกได้ตามปกติมี
ค่ะ
อืม
อือฮึ
แต่ประเภทเรานี่แหละที่มานั่งกลัวในสิ่งที่ไม่ควรจะกลัว
อืม
สิ่งเดียวที่เราควรจะกลัวคือกิเลสตัณหาสิ่งที่ที่เราควรจะกลัวคือความโง่งมงายไร้สาระของเรานี่คือสิ่งที่ควรกลัวเพราะอะไร
ครับ ครับ
ค่ะ
มันทำลายชีวิตเรามันทำลายทรัพย์ในกระเป๋าเราเนี่ยโดนหลอกกันมาเนี่ยสุดท้ายมันทำลายสิ่งนี้ดังนั้นสิ่งที่ควรกลัวคือกลัวมิจฉาชีพจ้าไม่ใช่กลัวเด็กตายท้องกลม
อืม
ควรกลัวไม่มีจะกิน
ค่ะ
ครับ
นี่ควรนี่คือสิ่งที่ควรกลัวควรกลัวเศรษฐกิจในประเทศชาติบ้านเมืองไม่ใช่ไปกลัวผีตายท้องกลมคนมันตายไปแล้วมันจะมาสร้างเหตุปัจจัยทำอันตรายแก่ใครได้ยังไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับไปถามที่วัดว่าทำไมวัดไม่รับเผาทำไมเผาไม่ได้ถ้าจะยืนยันจะให้เผาจะต้องทำยังไงมันทำได้เท่านั้นแหละแต่อยู่ที่ข้อตกลงข้อเจรจาลองจ่ายเงินให้มันเยอะๆสิมีหรือมันจะไม่รับมันรับหมดแหละทำไมจะไม่รับแต่ไม่มีเงินจ่ายหรือเปล่าประเด็นบางทีก็ต้อง
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปตกลงทำข้อตกลงอะไรกันสุดท้ายไม่มีผลอะไรเลยทำได้ทุกอย่างมันเป็นแค่ความเชื่อไม่ใช่ความจริง
อืม อืม มันคือความเชื่อที่ที่คือผู้วายชนเนี่ยเอาจริงๆตามหลักนะเขาอาจเขาเขาเขาสิ้นเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาถูกไหมแต่คนที่อยู่เนี่ยเขารู้สึกว่าทำแล้วมันสบายใจแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์
เนี่ยมันสบายใจอีกแล้ว แล้วสุดท้ายพอเวลาเกิดความสบายใจ
เออ
มันก็ไปผิดพลาดแบบนี้ทุกที แล้วสุดท้ายมันกลับมาปวดหัวกระบาลไม่สบายใจมากกว่าเดิมอีกอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เออ
ตอนตอนแรกกะว่าจะไปทำพิธีเบาใจตอนนี้เป็นไงล่ะปัญหาเกิดขนาดนี้มันมีความสบายใจไหมต้องมานั่งค้นหากันมีศพอยู่ตรงไหนทำไมตามหาไม่เจอต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกันวุ่นวายไปหมดจากสบายใจตอนนี้ไปสบายเงินไปเรียบร้อยแล้วสบายเงินไอ้หมอไอ้ไอ้สัปเหร่อสนมไปเรียบร้อย
เออ ครับ เออ ครับ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วทำพิธีกรรมได้หมดไม่ต้องไปเกรงกลัวกับอะไรเ
ค่ะ
ครับ
รื่องเหล่านั้นเป็นความเชื่อไม่ต้องกลัวเราจำไว้คนที่ตายท้องกลมมันเป็นญาติเราไม่ใช่เหรอมันเป็นลูกเราไม่ใช่เหรอมันจะมาตามจองล้างจองผลาญหลอกหลอนเราไปเพื่ออะไรอย่างนั้นไม่มันเวลาถ้ามันมาหลอกจริงก็ด่ามาเลยมึงนี่มากตัญญูจริงๆเลี้ยงดูปูเสือมาด่าผีเลยด่าให้เง่ากระดกไปเลยเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อืม อืม ครับ <laughs> เออ
เออ
สุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาดูตามความเป็นจริงว่าเอ้ยเขาเป็นลูกหลานเราเขาเป็นญาติเราเขาจะมาตามจองล้างจองผลาญหลอกหลอนมาได้ยังไงถ้ามันเป็นแบบนี้จริงมันเป็นกันหมดทั้งประเทศแล้วดังนั้นให้ทิ้งความเชื่อเหล่านี้ไปจะได้เกิดความสบายใจจริงๆ
เออ เออ ครับ อืม
ค่ะ
อืม
อา
อ่ะ
อันนี้มุมหนึ่งนะของความเชื่อนะแล้วก็อีกแยกไปอีกส่วนของผู้เสียหายที่มาร้องค่ะอาจารย์ก็คือ
นี่แหละฮะ ใช่
ใช่
เขาไปทำพิธีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะสะเดาะเคราะห์เหรอ
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ
ไปทำไปทำ
พิธีการเขาอะเสริมดวงอะ
พิธีอาบน้ำมนต์ถอนคุณไสยค่ะอาจารย์แล้วก็ถูกเนี่ยสัปเหร่อเอาลูกเหล็กลากก็คือกระทำอนาจารละเมิดเขา
เออ ใช่ ให้ไปนอนที่เตียงผ่าศพอะและเอาลูกเหล็กเนี่ยลากตามร่างกายเอายัดใส่อวัยวะเพศ
โอ้ อืม
ประมาณนี้เพื่อที่จะให้ดวงดีขึ้น เอออาจารย์
เนี่ยพอเวลามาเป็นอย่างเงี้ยก็คำถามคือแล้วถ้าคนที่เขามีสติดีๆปัญญาดีๆใครที่ไหนจะไปทำอะไรแบบนี้
ครับ
อืม
อาจารย์เข้าใจนะว่าเราทุกคนมีความกลัวในการใช้ชีวิต
ค่ะ
อืม
กลัวเป็นหนี้เป็นหนี้แล้วมันมีความทุกข์ผัวไม่รักเมียไม่ชังเมียไม่ชอบลูกหนีไปอกตัญญูการเงินการเงินการงานไม่เจริญรุ่งเรืองเข้าใจได้เรามีความทุกข์
ครับ ครับ
แต่ความทุกข์ต้องถูกแก้ไขให้ถูกจุด
ค่ะ
อืม
เป็นหนี้ต้องไปแก้หนี้ด้วยการไปทำงานให้มากขึ้นไปหาเงินให้มากขึ้นเลิกเป็นหนี้แล้วกลับมาใช้จ่ายให้รู้จักพอประมาณในการใช้จ่ายในชีวิตของตัวเองแล้วมันจะหมดหนี้เมื่อหมด
ค่ะ
ครับ
หนี้ทุกข์ก็หมด เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราไปนั่งกังวลกังวลกับสิ่งที่ไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลต่อให้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาร้อยสับเปลือพันสับเปลือแต่ยังนั่งเป็นหนี้เหมือนเดิมบริหารจัดการตัวเองไม่ได้ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเอง
อืม ครับ
สุดท้ายก็ยังทุกข์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการทำพิธีกรรมเหล่านี้มันไม่มีจริงเลยอาจารย์ปฏิเสธมาตลอดทำไมอาจารย์ปลดหนี้คดีล้มละลายตัวเองได้ตั้งสองล้านกว่าบาทโดยที่ไม่ต้องไปทำพิธีกรรมเหล่านี้
อืม ครับ อืม อืม
อาจารย์อาศัยหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นมูลเหตุจนตัวเองประสบความสำเร็จเป็นที่โด่งดังในระดับประเทศได้สามารถสอนทำให้ทุกคนตื่นรู้ตื่นตัวตื่นทำได้ทำไมอาจารย์ไม่ต้องไปทำพิธีกรรมเหล่านี้เพราะอาจารย์เชื่อในเหตุปัจจัยเชื่อ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ในผลของการกระทำศรัทธาในการกระทำของตัวเองว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วใครกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับของผลของการกระทำนั้นและพิธีกรรมเหล่านี้ถ้ามันสามารถสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
ครับ อืม อืม
ทำเสริมชะดอกซ้ำเสริมชีวิตเสริมชะตาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองหรือดีขึ้นได้กว่าเดิมอาจารย์ตั้งคำถามง่ายๆเลยใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ใครในโลกนี้จะผิดหวังจากอะไรได้ใครในโลกนี้จะมีหนี้สินในการใช้ชีวิตได้ใครในโลกนี้จะโดนสามีภรรยาบุตรธิดาญาติสาโลหิตทอดทิ้งได้มันจะต้องสมความปรารถนากันทุกคนเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมคือการกระทำของตัวเอง
อืม ครับ อืม
พิธีกรรมเหล่านี้ตัดออกจากชีวิตเลยไม่มีผลแม้แต่เศษเสี้ยวองคุลีเดียว
ค่ะ
ครับอือหือ
วันนี้ฟังอาจารย์แล้วตื่น
เออคือต้องมาสะกิดกันหน่อยอะนะฮะสังคมเราทุกวันนี้เนี่ยนะฮะให้อาจารย์กันช่วย
ค่ะ
ใช่
พูดในมุมหนึ่งก่อน
อืม
นะครับ
เดี๋ยวเราลองไปตามความคืบหน้าของคดีด้วย
เลย
ครับ
ใช่
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับ
อาจารย์เบียร์คะที่ช่วยให้
ขอบคุณนะครับ
อนุโมทนาด้วยครับ
ถ้อยคำ
ขอบคุณครับ
ให้ได้สติตื่นรู้กัน
สาธุ
อืมนะครับ
อนุโมทนาด้วยจากมากๆเลย
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สาธุ
อ่ะ